สวัสดีครับ ใครที่กำลังอยากจะฝึกภาษาจากหนังเนี่ยมาถูกที่แล้วนะ เพราะคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีเปิดสองซับใน Netflix บนคอมพิวเตอร์นะ ทำง่ายๆไปชมกันเลย อยากดู Netflix มีสองซับพร้อมกันอังกฤษและไทย ทำไงไปดูกันเลย ให้เพื่อนๆเปิด Google Chrome มาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Chrome Web Store Search หา Enjoy English ตามภาพเลยนะครับ กด Add to Chrome แล้วก็ Add Extension ด้วยนะ เมื่อลงเสร็จแล้วเราก็ไปที่ Netflix ได้เลย ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ หาหนังที่จะดูได้เลย เลือกเอาตามใจชอบเลยนะ จากนั้นก็สังเกตที่มุมขวานะครับ กดไปที่ไอคอน Extension แบบนี้นะ คลิกไปเลย แล้วก็เลือก Enjoy English เท่านี้เองก็จะปรากฏทั้งซับไทยและอังกฤษง่ายไหมล่ะ ฝึกภาษาได้ตามใจต้องการเลย นอกจากได้ความบันเทิงจากหนังยังได้ความรู้ด้วยนะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว